ในวัดในสถานที่นี้ ประชาชนก็ เราก็จะพูดด้นเดาไปกับ พระที่ท่านพูดแต่ที่นี้ พระองค์นี้เป็นพระ ชั้นธรรมอยู่ด้วยนะ ชื่อธรรมอินนี่อยู่วัดนาคำน้อย